ดีค่ะ
Again, please, darling.
สวัสดีค่ะ
กลับจากโรงเรียนแล้วค่ะ
แก โรงเรียน
กลับจาก เมลี่กลับ
Maybe dog ละมันค่ะ
จาก
Maybe dog
โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนค่ะ
โอเคอ่ะเมลี่เมื่อเด็กๆหิว <coughs>
Yogurt.
อ่ะหิวเหรอคะลูก Are you hungry?
Yeah, too hungry.
เอาอะไรคะน้องเมลี่น้องเม ลี่
We need a spoon.
น้องเมลี่คะน้องเมลี่กินอะไรคะ
We got yogurt.
พูดไทยค่ะ
Squishy yogurt.
น้องเมลี่ขี้มูก น้องเมลี่กินอย่างลูก
Oh.
กินโยเกิร์ตจ้า
We got squishy yogurt. You got fruit.
โยเกิร์ตรสอะไรลูกสตรอเบอรี่หรือรสอะไร
Strawberry. Strawberry. And I'm going to have a milk slice.
Pardon?
I'm having a milk slice too.
Okay, Millie, what you say if you want milk slice?
Please.
Look at me and say.
Please can I have a milk slice?
Okay, good girl. เด็กน้อยก็จะกินใน milk slice ค่ะ คือนมแผ่นนมแผ่นค่ะอยู่นี่ ที่ซื้อมาประจำค่ะ เอาโอลิเวีย เอาไปให้โอเมลี่พร้อมเด้อลูกเด้อ เอาให้เมลี่นำเด้อ ให้เมลี่อันนึงนะคะ โอเค
Okay.
โอเค <laughs> ตู้เย็นเคยโหกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> เด็กน้อยก็เอาอันนี้มาง่อยขึ้นเด้อค่ะย่ามเพิ่นหิว เอาอันนี้มาง่อยจะว่าบอกคนอยามามันสิล่มทับว่าซั่นดอก บอกแม่เวลาหิวค่ะเลิกโรงเรียนมาหิวข้าวค่ะ
Mummy, we don't cut food.
อะไรนะคะ
I told Olivia not to cut
บอก
Well, we do cut carrots.
food. Mummy, I don't like cut carrots. Well, I like cutting carrots.
Which carrot?
Small ones. The proper one.
Proper one อยู่ไหน cut อยู่ไหน
I like cutting the proper one.
ฮะอยู่ไหน Where you cut? Millie, Olivia, where you cut carrot? In school or in your house
In my house.
Or in your house? All right.
Mum, my house just cut carrots. Mummy, did you cut carrots?
Yeah, sometimes when we want to eat carrot เวลาเราจะกินเราก็ตัดใช่ไหมลูกไหนตัดยังไง ตัดแครอท
Like that.
อ๋อ ตัดตัดไล่ละตัดอย่างนั้น
Yeah.
อืม
Shall I show you a lesson on cutting carrots? You go, mm, mm, mm.
อ๋ อ
Like that. No. Mm.
Cut อย่างนั้นเลยลิเวียเออเพิ่นเว้า cut
Mummy, you need to cut like that.
how อ๋ออย่างนั้นโอลิเวียมีลีโอเค
But you need to cut with that.
Yes,
Or like bananas and carrots.
yeah. How, listen, how spell cut? K
Ah.
K
Ah.
อะ No, not อะ C U น่ะเขาเรียกอะไรอูบ่
O.
Yeah, K U T Cut
Ma.
ใช่ไหมลูก
Yogurt.
เอาลิงนี่
No.
เพิ่นนี่เป็นลิงขนาดได้เพิ่นนี่
We're not lings. You are a big ling.
โอ้ลิเวียโหอีกเด้ you are big ลิงว่าสิว่าใส่ big นั่นล่ะเจ้านั่นล่ะลิงใหญ่เพิ่นว่า
Maybe you're a big ling.
โอลิ เวียนี่สิแสบกว่าเมลี่เนี่ยอยู่ค่ะเพราะโอลิเวียสิ แบบว่า
Maybe can I have the scissors now?
โอลิเวียสิแบบว่าอันฝรั่งจ๋าเลยนะคะคือเก่ง
I've got my
กล้าแสดงออก แต่น้องเมลี่จะมีอายนิดๆเรียบร้อยกว่าโอลิเวียนิดนึง <laughs> แต่ถ้าอยู่กับแม่นี่บอกค่ะ
You
สุดๆเมลี่นี่
Puts the line back.
ไหนตัดให้แม่ดูสิลิเวีย
Yeah.
ไหน cut cut ยังไงลูก Cut properly ไหนเมลี่ cut ให้แม่ดูสิ Cut properly อันนี้เป็นกรรไกรเด็กค่ะ ไอเขาใช้ได้
Maybe can I have them now?
ไม่ตัดนิ้วมือ ไอปลายก็จะไอบ่คมนะคะ ปลายก็จะเป็นแบบบ่แหลม เป็นกรรไกรของเด็ก ที่โรงเรียนเขาให้ฝึกใช้ค่ะ กล้ามเนื้อมือตัด อายุซ้ำน้องเมลี่ซ้ำโอลิเวียนี่ใช้กรรไกรได้แล้ว เขาจะมีให้ใส่เลยค่ะเขาบ่ย่าน
Let's open them over.
เด็กหน่อยก็หู ค่ะเด็กหน่อยก็
See what we got
หูบ่ตัดเจ้าของเนี่ยนะเห็นว่า
here.
โอลิเวียก็ตัดน้ำตัดกระดาษคือกันค่ะ โอลิเวียเมลี่เฮ็ดเอาเอง
It's a milkshake bar.
ใช่ไหมโอลิเวีย Are you good ใช่ไหมลูก
Yeah. Ooh, just put
Good girl แม่หนูชื่ออะไรคะลิเวีย
more.
What's your mom name?
Yeah. That one.
Charlotte. Yeah, good. เมลี่แม่หนูชื่ออะไรคะเมลี่
Got it out. Messy.
โอ้แม่สายเก่งมากเลย น้องเมลี่กิน <laughs> โยเกิร์ตติดปาก น้องเมลี่ก็เป็นหวัดจ้ะไหนดูซิมีขี้มูกไหมเมลี่ไหนขี้มูกตรงไหนลูก ชี้สิ ขี้มูกอยู่ไหนคะ อยู่จมูก
Say
พูดเดี๋ยวสิลูก
milkshake. ดูจมูก
เอ้ยโอลิเวียไม่ได้เป็นขี้มูก <laughs> โอลิเวียแข็งแรงขนาดนี้โอลิเวียค่ะ ตึ้งตึ้งโหลดได้เหล่าเล่น เพราะวันไอ้นั่งชินกับอากาศอยู่ฟาร์มเนาะ You have farm ด้วยโอลิเวีย ที่ฟาร์ม where what you got in your farm ลิเวีย
Ducks, geese, pigs.
โอเค pig.
Chickens.
Chicken and
Cows.
Cow and
I got cows. Rabbit.
Oh, rabbit.
I got cows, Olivia.
And
'Cause I feed cows.
what they say? แม
I
่
Sheep and some goldfish. I got a sheep.
Oh, sheep, yeah, and goldfish.
I teach the sheep how to make a snowman.
โอ้เมลีไปฟาร์มใช่ไหมเมลี go been farm with daddy and then เมลี teach ไอ sheep for make snowman นะ funny isn't it?
Like a reindeer.
โอ้ตลกเมลี
The reindeer snowman.
ไปสอนไอ
Yeah.
sheep ทำ snowman โอ้เด็กน้อยนี่
And the snow day.
หนูกินอะไรคะเมลีบอกสิหนูกินอะไร
Milkshake.
เอามาให้แม่ดูสิ milk slice นมแผ่น
Milkshake bar.
อาลิเวียพูดดู
Milkshake bar.
Yeah, นมแผ่น
Pen.
เก่ง good girl, clever girl.
เมลีจ๋าพ่อหนูชื่อพ่ออะไรลูก
Michael.
อ๋อ พ่อไม้โอเค What your daddy name?
James.
James, good girl.
James David.
ฮะ
James David.
อ๋อ middle name David. Oh, good. Your dad middle name อะไรเมลี
Mine is Bob.
อ๋อ your dad
Michael Bob.
Michael มีอันนั้น Robert ลูก middle name.
I'm ready, Bob.
Yeah, you Mary book Ready Michael Robert Book โอเคค่ะ เก่งมาก ๆ เลย เสร็จก็ต้องรู้จักเก็บใช่ไหมลูก เอาไปเก็บ
That your
เมลี่เอาไปเก็บที่ไหนคะ
The line back in the bin.
เมลี่เอาไปเก็บที่ไหนคะนี่
Yogurt bin. A yogurt bin.
อ๋อเอาไปเก็บไว้ที่ bin แล้วก็เอาช้อนไปเก็บ
Oh, a yogurt bin.
ที่ครัวนะคะ kitchen นะ โอเคไป เอาไปเก็บนะ กินเสร็จ
A bin.
ไปแม่จะเอาไปรีไซเคิลอันนี้ไปไว้ครัวไปไว้ในครัว
A second.
โอเค แม่จะเอาไปรีไซเคิลนี่เด็กกินแล้วก็สอนเพิ่นเก็บจ่าเด็กหน่อยเบิ้ง
Bin bin.
โอเค เอาไปทิ้งขยะ อันนั้นทิ้งขยะลูก in bin โอเค อัน
And the
ใส่เผาจนเจ็บคอค่ะ <laughs> นั่นแหละ
here I come.
โอเคแล้วกินอะไรทีนี้
Look at my chocolate.
What you want to drink?
Black one. Brooklyn. Oh, hello, hello.
โอเค
Kitty.
Black currant
Shall we share, Maylee? There's only one.
ถ้วยบ้านนี่เก็บล่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นแล้วขอบคุณค่ะว่ามีก่อน
Uh-huh.
ลิเวีย stand here ลิเวีย แล้วก็ขอบคุณค่ะ Next to Mary
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว ก้มลงด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออย่าเป่าลูกเมลี่เดี๋ยวมันกระเด็นออกลิเวีย
What is it?
not blow, darling. หนูดื่มอะไรคะเมลี่
Broccoli.
อ๋อ black currant อันนี้ใช่ไหมนี่ black currant น้ำเด็กน้อยให้กินค่ะ
What?
Apple
Rocket, rocket.
อย่าเดี๋ยวลูก Apple and black currant เขาก็เป็นไอเอาใส่นิดนึงแล้วก็ผสมน้ำสะอาดให้เด็กน้อยกินนะคะ อยู่นี่จะมีรสชาติไอหวานนิดนึง แต่ว่า
Cheese. I take a picture.
บ่ได้ใส่น้ำตาลค่ะลิเวีย หนูทำอะไรคะลูก What you gonna show me?
A rocket.
A rocket. Wow.
A cheese rocket.
เออ
2, 2, 1, plaster!
อ๋อ <laughs> Three, two, one.
Plaster again!
อหย่างก็ brush off บ่
3, 2, 1, plaster!
<laughs> แบบว่า3 2 1ไปนะบ้านเฮา
3, 2, 1, blast off!
เออ นี่บอกไปโรงเรียนเมิดมือค่ะพากันอันเฮ็ด
3, 2, 1,
เฮ็ดอีหยังก็ rocket นั่นแหละ
Higher like yours,
จรวดถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะจรวดหรือบอกะบั้งไฟ
1, blast off!
โอ้ my god.
And the table. 3, 2, 1, blast off!
โอเค พอแล้วค่ะ
Under.